ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้สิมารีวิวรถทำงานครับผม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องนะ นี่ครับผม สิมารีวิวห้องนอนพร้อมครับผม ค่ำคืนนี้ไปหานอนทางนอกครับผม นี่ครับผม สิประมาณนี้ครับผม สิมารีวิวห้องนอนครับผม อาจจะส่องตาหน่อยเด้อพี่น้องนะ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ รถผมขับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ มาเบิ่งห้องนอนกันเลยครับผม ห้องนอนครับผม นี่ครับห้องนอนครับผม มีหมอนกับผ้าห่มเรียบร้อยครับ นี่แหละครับห้องนอน ห้องนอนห้องที่สองครับพี่น้อง ไปพ้อกันได้พี่น้องเด้อ พ้อกันได้ครับผม ห้องนอนห้องที่สองครับผม กำลังสิออกเดินทางแล้วพี่น้อง ไปทางกรุงเทพฯคือเก่าครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ของขึ้นเต็มเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อ นี่นะครับผม ประมาณนี้ครับ ไฟผมก็ปิดได้ครับพี่น้อง ไฟก็ปิดได้ครับผม นี่ครับผม ไฟก็ปิดได้ นี่ครับ ค่ำคืนนี้หลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ไปแล้วครับผม เดี๋ยวออกเดินทางแล้วครับ เตรียมตัวออกเดินทางแล้ว นี่ครับ มารีวิวห้องนอนให้เบิ่งซิ นี่ครับผม ยามนอนผมก็ปิดม่านนะครับ นี่ นี่ครับ ยามนอนก็ปิดม่าน นี่ครับ หมอนกับผ้าห่มเตรียมเรียบร้อยครับผม คืนนี้นอนปั๊มครับผม หลับฝันดีครับผม สวัสดีครับ แล้วพ้อกันคลิปหน้าครับผมพี่น้อง นี่ครับ ไปแล้วพี่น้อง จวดครับผม